สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ ลูกล่าเมืองบนพามา เที่ยวตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดในตัวอำเภอเดชอุดมนะคะ จะมีทุกๆวันพุธนะคะ อันนี้ก็คือ เขาขายผลไม้นะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ขาย เอ่อพันไม้นะคะ พันไม้เนาะ มีทุกชนิดค่ะ อันนี้เราก็ตามกันไปเลยนะคะว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างเนาะ นี่ลูกล่าเมืองอุบลก็กำลังจะเดินเข้าไปในตลาดนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นขายพวกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะ เช่นปุ๋ยเครื่องตัดหญ้า เมล็ดผักนะคะ ก็จะมีลูกชิ้น มี บัวเม็ดบัวนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยทั้งหมดนะคะ ร้าน ร้านเขาจะขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ คนไม่ค่อยเยอะเนาะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าตลาดนะคะ ก็จะมีร้าน ขายพัดลม อุปกรณ์ ไฟฟ้า อุปกรณ์ โซลาร์เซลล์นะคะ ไฟชงไฟฉายมีหมดเลยค่ะ มันก็จะเป็นขายเสื้อผ้านะคะ ขายเสื้อผ้าราคาโรงงาน ผ้าถุงมุ้ง มี เอ่อ นกกระทาทอดด้วยค่ะ มันทิพย์ จ้า อันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะทำการ เอ่อ ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ เอ่อ เจลล้างมือนะคะ ฉีดเจลล้างมือเนาะ ก็ แอปเปิลลูกละห้าค่ะ ก็สาลี่ลูกละสิบเนาะ เดี๋ยวลูกล่าเมืองบนก็จะไปเดิน เดินไปเรื่อยๆนะคะ พา เพื่อนๆดูกัน ข้างในก็จะเป็นตลาดนัดเลยค่ะ มีเสื้อผ้าหลากหลาย ของกินหลากหลายค่ะ อาจจะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะไม่มีไม้กันสั่นเนาะ ล่าเมืองบนก็ถือ ของทะเลค่ะ
ตัวใหญ่ได้มันนี่ครับตัวใหญ่มาให้ครับ
มีป๊อปคอร์นด้วยนะคะ ป๊อปคอร์นทำสดๆใหม่ๆเลยค่ะ อืม แอปเปิลลูกละห้าค่ะ ลูกละเมืองบนชอบมาก ลูกละห้า ลูกละสิบนะคะ อ๋อ ด้านในคนเยอะมากเลยค่ะ นี่เลือกซื้อ ผ้าถุงสำเร็จรูปนะคะ หรือว่าเป็นกางเกงเนาะ ผลไม้ตลาดนัดวันพุธจะถูกมากเลยนะคะ สด นี่นกกระทาทอด น่ากินมากเลยนะคะ โอ้หมึกย่าง หมึกย่างน่าอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวขากลับ น้องกำคนแวะมากิน เป็นไข่นะคะ ไข่ทรงเครื่อง ไข่ ไข่ข้าว เป็นอาหารทะเลนะคะ อาหารทะเลสดๆเนาะ ปูตัวละสิบค่ะ อ้าย ลูกลามือเห็นในปูแล้ว จะได้กิน ตำปูม้าแล้วค่ะ เดี๋ยวขากลับแวะขึ้นมาเอานะคะ นี้ ลูกไก่แล้วก็ลูกเป็ดนะคะ มีไข่นะ อันนี้ขาย ค้าขายมีดขายเสียมนะคะ
สิบบาทเลยจ้ะนะสิบบาททุกชิ้นทุกรายการเลยจ้ะนะสิบบาททุกชิ้นทุกรายการนะหยิบจากที่ไหนก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะด้านนี้นะคะจะเป็นนะคะจะเป็นนะคะขวดแปรงสีฟันด้านนี้เราก็ขายกันราคาสิบบาทเลยจ้ะนะสินค้าถุงมือนะจ๊ะด้านนี้นะถุงมือยางถุงมือวอร์มเราก็ขายกันคู่ละสิบบาทเลยจ้ะนะถุงมือวอร์มนะด้านนี้เราก็ขายกันคู่ละสิบเลยจ้ะนะจะเป็นสินค้านักเรียนชายนะสินค้านักเรียนหญิงด้านนี้นะสินค้าการธุรกิจนะเราก็ขายกันคู่ละสิบบาทเลยจ้ะนะสิบบาททุกชิ้นทุกรายการเลยจ้ะนะพรมเท้าด้านนี้นะถุงใหญ่ถุงโตนะก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะพรมเท้าถุงใหญ่เลยจ้ะด้านนี้นะคะสิบบาททุกรายการนะสิบบาททุกรายการด้านนี้นะจ๊ะเรียนไปหากันไม่อิ่มไม่พอนะจ๊ะด้านนี้สินค้าราคาโรงงานนำมาลดนำมาเลยนะทุกอย่างสิบบาทแต่ทุกอย่างสิบบาทนะ
ก็มีร้านทุกอย่างสิบบาทนะคะ เดี๋ยวซื้อถุงเท้าให้หลานก่อนนะคะ คู่ละสิบบาทเนาะ หลานถุงเท้าขาดหมดแล้วค่ะ เจ็ดถึงเก้านะคะ
ใส่ถุงใส่ห่อด้านหน้าที่เดียวเลยจ้ะนะใส่ถุงใส่ห่อด้านหน้าที่เดียวนะ
ว่าเมืองบนเอาห้าคู่นะคะ
หยิบจากที่ไหนแล้วก็ลดกันแล้วด้านนี้นะ
ห้าคู่เนาะเอาไปให้หลานค่ะ
จะเป็นน้ำยาล้างจานนะล้างห้องน้ำเราก็ขายกันราคาสิบบาทเลยจ้ะนะเหล็กขึ้นปูขึ้นตานะจ๊ะด้านนี้ก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะหยิบจากที่ไหนก็สิบบาททุกรายการเลยจ้ะนะ
แล้วก็ถุงมือนะคะ ถุงมือไปให้คุณแม่ สารกระติบ
เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มด้านนี้เราขายกันแผ่นใหญ่ๆเลยจ้ะนะก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะสิบบาททุกรายการเลยจ้ะนะสิบบาททุกรายการนะสิบบาททุกรายการด้านนี้นะใส่ถุงใส่ห่อด้านหน้าที่เดียวเลยจ้ะนะ
สิบบาท
แล้วเข้ามาชมกันได้นะจ๊ะด้านนี้สินค้าราคาโรงงานนะนะจะเป็นตลับเมตรด้านนี้เราขายกันสองเมตรนะสิบบาทเลยแต่ตลับเมตรสองเมตรสิบบาทเลยจ้ะด้านนี้นะหยิบจากที่ไหนก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะด้านนี้จะเป็นถ้วยชามกระเบื้องนะคะด้านนี้เราก็ขายกันใบใหญ่ๆนะด้านนี้ก็ราคาสิบบาทนะใบละสิบบาทเลยจ้ะจะเป็นกาวดังนูก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะสิบบาททุกชิ้นทุกรายการนะจะเป็นกุญแจแหวนกุญแจปากตายนะคะไขควงรถไฟไขควงหัวแฉกหัวแบนด้านนี้ก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะ
ยางมัดผมนะคะ
สิบบาททุกชิ้นทุกรายการเลยจ้ะนะสิบบาททุกชิ้นทุกรายการนะ หยิบจากชิ้นไหนก็สิบบาททุกรายการจะเป็นสลิวทัพพีนะกระบวยเมลามีนด้านนี้นะ
ก็จะมีบอกนะคะถ้าอันไหนที่ยี่สิบเขาก็จะบอกราคาไว้นะคะ
เราก็ขายกันราคาสิบบาทนะจะเป็นกาวช้างกาวสองหน้าด้านนี้นะเราก็ขายกันราคาสิบบาทเลยจ้ะนะสิบบาททุกรายการเลยจ้ะนะสิบบาททุกรายการเลยจ้ะด้านนี้นะคะและเข้ามาพิสูจน์สินค้าพิสูจน์ราคากันได้นะจ๊ะสินค้าราคาประหยัดนะสินค้าราคาโรงงานเลยจ้ะนะจะเป็นน้ำยาล้างจานล้างห้องน้ำนี่ขวดใหญ่ๆเลยจ้ะนะก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะจะเป็นคู่ถังนะถังใบใหญ่ๆด้านนี้เราก็ขายกันใบละสิบบาทเลยจ้ะนะถังใบใหญ่ๆก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะ
ก็สบู่นะคะ มีสบู่น้ำนมข้าว
หยิบจากที่ไหนก็สิบบาททุกรายการเลยจ้ะนะจะเป็นเหยื่อใส่น้ำมีให้เลือกกันหลากหลายสีเลยจ้ะนะเหยื่อใส่น้ำด้านนี้ก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะจะเป็นกางเกงในเด็กนะกางเกงในผู้ใหญ่ด้านนี้นะคะ
ผลไม้รวมก็มีนะคะอิงออนเนาะโอ้ยบุญเอาไปสองอัน อันนี้ก็น่าใช้นะคะเดี๋ยว
มีให้เลือกกันหลากหลายลายนะหลากหลายสีก็ตัวละสิบบาทเลยจ้ะนะตัวละสิบบาทเลยจ้ะนะภาชนะผืนใหญ่ๆนะภาชนะโพกหัวได้ด้านนี้เราก็ขายกันผืนละสิบบาทเลยจ้ะนะผืนละสิบบาทนะ
สิบบาท
จะเป็นแปรงสีฟันนะพ่อแม่ลูกด้านนี้นะคะแปรงสีฟันพ่อแม่ลูกเราขายกันสามด้านนะคะสามด้านสองด้านก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะด้านนี้สิบบาททุกรายการเลยจ้ะนะสิบบาททุกรายการนะหยิบจากที่ไหนก็ราคาสิบบาทนะถุงเช็ดเท้านะคะด้านนี้นะคะ ถุงเช็ดเท้าผืนใหญ่ๆก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะ แปรงขัดห้องน้ำด้านนี้นะคะก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะสิบบาททุกรายการนะจะเป็นซีรีส์ขัดรองเท้าพร้อมแปรงด้านนี้ก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะสิบบาทตลอดแถวตลอดแนวเลยจ้ะนะแวะเข้ามาพิสูจน์สินค้าพิสูจน์ราคากันได้นะจ๊ะด้านนี้ใส่ถุงใส่ห่อด้านหน้าที่เดียวเลยจ้ะนะสิบบาททุกรายการเลยจ้ะนะสิบบาททุกรายการนะคะก็ราคาสิบบาทเลยจ้ะนะ
ก็เลือกไปเรื่อยนะคะ นี่ก็เป็น เห็ดเข็มทองนะคะ เห็ดเข็มทองสิบบาท สตอ สตอสามมัดห้าสิบเนาะ เอาเห็ดเข็มทองแล้วกันนะคะ เอาเห็ดเข็มทองสักสองถุงเนาะ
สิบบาททุกชิ้นทุกรายการนะด้านนี้ จากที่ไหนมาก็ลดกันแล้วนะจ๊ะ เป็นน้ำมันที่ผสมนวดแก้ปวดแก้เมื่อยก็ราคาสิบบาทนะเยลสระผมไม่มีไม่เลือกเป็นหลัก
เอาเห็ดเข็มทองสามถุงค่ะ
สิบบาทเลยจ้ะนะเจลสระผมด้านนี้นะ
อันนี้ก็จะขายเป็นกระเทียมแล้วก็หัวหอมนะคะ โลละสี่สิบจ้ะ อันนี้ก็พริกในแห้งเนาะ ขายแว่นตา ขายผ้ากัน ผ้าผ้า ผ้ากันฝนนะคะ ผ้ากันสาดเนาะ อันนี้ทุกอย่างห้าบาทค่ะ ลูกล่าเมืองบนซื้อแล้ว ซื้อเอ่อเป็นยางรัดผมนะคะ แล้วก็เป็นยาจุดกันยุงค่ะ เพราะว่า ยุงเยอะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ เสื้อผ้ามือสองเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นของผู้ใหญ่เนาะ นี่ นกกระทาทอดค่ะ อร่อยค่ะ ลูกลาเมืองบนชิมแล้ว นี่จะมาชิม ขนมจีนน้ำยาไหมคะนะคะ เอาใส่จานค่ะ เอาน้ำยา ผสมค่ะ ค่ะ อืม นี่แม่ค้าก็จะมีที่ให้นั่งนะคะ เราก็จะมานั่งกินกันก่อน แล้วก็จะไปเดินช้อปปิ้งกันค่ะ เป็นน้ำจุนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผักนะคะ ก็มี ลำไยองุ่นนะคะ สาลี่เนาะ โอ้แอปเปิลลูกละสิบค่ะ
ก็ดรฮิว
นี่ก็จะเป็น
ฟิชเชอร์ สองคนเนี่ย
หมูนะคะ
วิจัยพืชชนิดนี้มาแล้ว ได้รับรางวัลโนเบลครับ ได้รับรางวัลโนเบลเลยทีเดียวนะฮะ
สับปะรดลูกละสิบสับปะรดลูก
สำหรับผู้ที่วิจัยเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าวิจัยมาแล้วมัน
ลูกละห้าลูกละ
ได้ผลไม่จริงนะฮะว่าสามารถที่จะเป็น ยาที่จะรักษาโรคได้ ก็คงไม่ได้รับรางวัลโนเบล เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้มั่นใจได้เลยมีเอกสารประกอบให้ท่านได้อ่านกันนะครับ
แม่ค่ะกล้วยขายจังไหนเนาะจ้ะ
มาเปรียบเทียบ เอาอะไรอีกคนนึงเนี่ยนะครับ อันนี้เขาวิจัยมาแล้วว่าไอ้ต้นอัลฟาฟาเนี่ยให้คลอโรฟิลสูงมาก
อันนี้ก็เจ้าหาบ่คะ อ๋ออันนี้บ่
กันก่อนเอกสารเรา
เอาปีนี้นำก็ได้ค่ะ
มีให้ท่านได้ดูทดลองฟรีนะฮะเอาท่านที่ดื่มไปแล้วนะครับท่านที่ดื่มไปแล้วเนี่ยอย่าอย่าอย่างงงนะฮะบางทีบางท่านเนี่ยเป็นโรค
เอาแอปเปิลนำค่ะถุงนึง
พอดื่มไปแล้วรู้สึกง่วงนอนนะครับ
ถุงละยี่สิบแม่นบ่คะ
นะกระสับกระส่ายเหลือเกิน
ค่ะเอาถุง
นะอยากจะนอนเพลียจะเป็นลมให้ได้อ่ะอันนี้
แอปเปิลนะคะ ขามหวานบ่คะ
เขาเรียกว่าท่านมีโรคเบาหวานอยู่ในตัวนะนั่นก็คือเลือด
เอาขามหวานนำก็ได้ถุงนึงค่ะเอาถุงนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้จะทำให้วิงเวียนศีรษะอยากจะนอนนะฮะพอดื่มเข้าไปแล้วมันมีอาการข้างเคียงหลายอย่าง
อืม โอเคค่ะเอาซ้ำนั่นแหละค่ะจักบาทคะ
แต่ว่าที่วิจัยมา
อ่าวันนี้ลูกหล้าเมืองบนจะมาเอาเป็ดนะคะเป็ดไข่เนาะ
อะไรเนี่ยนะครับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวอันนี้ช่วย
ตัวละสามสิบห้าบาทค่ะ
นะ ดี
เอาได้ไร
เพราะฉะนั้นท่านมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่เนี่ยควรจะมาทางด้านนี้นะครับมาดื่มกันก่อนให้ดื่มให้เป็นพระเอกสารดูกันก่อนว่ามันมีผลดียังไงในด้านของคลอโรฟิล การที่ท่านจะดื่มคลอโรฟิลให้
โอ้ย
มี
เรื่องเรียนลูกขาย
ผล ที่ดี
ว่าจะผ่าเลย
นั่นก็คือต้องดื่มใน
มันคือโตดำพอ
ก่อนแปรงฟันครับ
เอาตัว มักตัวดำก็ได้มักไก่จีก็ได้ดำตัวใครก็ฟ้าไหมลูก
ในตอนเช้าตื่นเช้ามาดื่มหนึ่ง
ฮะ
ใครด้วยแหละฟ้าตัวใครเออ
คลอโรฟิล ผสมแล้วนะครับผสมกับน้ำดื่ม
โอ้โอ้โอ้ จักโตละบัดนี้ห้า
เพราะอะไรครับเพราะว่าในตอนเช้าเนี่ยกระเพาะอาหารยังไม่สร้าง น้ำย่อยในร่างกายของกระเพาะออกมา แต่ถ้าเกิดมันสร้างน้ำย่อยในกระเพาะออกมาแล้ว
ไปไปอยู่ด้วยกันนะคะ หก
เห็นผล
หกโตค่ะ
สาย
เอาหกตัวนะคะหกตัว
แล้วและดื่ม
สามสามตัวร้อยค่ะหกตัวสองร้อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น
ตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บทานกันเลยเพราะว่า
เป็ดไข่นะคะแล้วก็เป็ดสีขาวนี่เป็นเป็ดเป็ดปักกิ่งนะคะเป็ดกินเนื้อเป็ดไข่เหมือนกันค่ะ
มันมีความเพลีย ย่อย
แต่ว่า เขาจะไข่ลูกใหญ่กว่านะคะ
แสดงว่าท่านจะทานข้าว
ฝั่งโน้นก็จะเป็นไก่พันเนื้อแล้วก็
บอกคนเอาหลายๆในไร่ไปน่ะ
ฮะ <laughs> เป็นไก่
อันไทยใกล้ๆไปเพิ่นเบิ่งอ่ะ
เป็น เป็นยังก็ย่อมสีมันพอ
จะแต่มันงามเลยลูกแต่มันงามเลยเลย
บ่ อันนี้เป็นไข่พันไข่นะคะ หมอให้หนูบ่สามตัว
ลูกหลานลูกหลานโอ้ยจะตายตัวลูกเอ้ย
โอ้ ยหนูก็อยากได้เนาะ
ครับผมมีอะไรที่จะดูเลย
ออยากได้ อยากได้สัก
แล้วพอแถมก็เสียให้ดอก
เออ <laughs>
พ่อยากแล้วแถมได้พอแถมให้ลูก
ฮะ พอสิแถมให้บ่
พอแถมก็เสียให้พ่อยากดอก
ไก่สีมันเอาไว้หยังบ่นี่
ไอ้เนื้อเขาไปลูกเห็นมันงามมันซื้อได้หรอมันเนื้อได้หรอคากินได้หรอ
บ่ เอาไก่ด้วยก็ได้ค่ะเอาไก่ด้วยเนาะ ให้ทำกินไข่นะคะ สี่สี่สี่ห้ายี่สิบ อืม อีกหนึ่งตัวนะคะตัวไหนเอ่ยตัวไหนจะมาหาแม่สิ ตัวนี้นะคะอ้าวตัวนี้อยากมาด้วยค่ะ
ครับ
อ่าห้าตัว
เดี๋ยวใส่กันบ่ลูก
หาเอาใส่กันก็ได้เพราะมันบ่ตายมันบ่
ว่า
เอาใส่กันเลยก็ได้
มันจังสิบ่ได้หิวหลายกล่อง
แมน พอบ่แถมอีเป็ดให้หนูบ่ถามอีเป็ดบ่ได้บ่ <laughs> โอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบมันแห้งเลยตีมันห่อง
ไปมันห้องรถลูก
<laughs> คุณพ่อใจดีมากเลยค่ะแถมให้หนึ่งตัวนะคะ โอเคค่ะ
เนี่ยมันให้ได้ให้ได้
ลูกลูกลามือบนก็ได้เป็ดไปเลี้ยงนะคะเป็ดกับไก่ ไก่ไข่เนาะ เป็ดพันไข่ค่ะ โซนนี้เป็นโซนขายผักนะคะ ขายผักเนาะอันนี้ลูกล่ามมือบนก็ซื้อกบนะคะกบเลี้ยงตรงโน้น มันก็เป็นผัก ของทุ่งนาค่ะ หน่อไม้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเหมือนกันค่ะขาย พัน พัน พันพืชนะคะ แล้วข้างในก็คือ อาหารที่เขาหาได้ตามธรรมชาติพวกเห็ดพวกอะไรนะคะ คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ผักกาดยี่สิบบาทโอ้โห
ตัวนี้นั่นร้อยหนึ่ง แต่ว่ามัน ออกงามตัวนี้ หัวใหญ่กว่านี้บ่ออก
นี่ก็ทุเรียนนะคะ ก็ไม่แพงค่ะกำละห้าบาทเนาะ มีรองเท้า มี ลิ้นฟ้านะคะ มีกล้วยเนาะ นี่มะละกอกองละสิบบาท ต้มเนื้อนะคะ ต้มเครื่องในเนาะ ก็จะเป็นปลาค่ะ ปลาน้ำมูลเนาะ มีหนังต้ม แบบนี้ก็จะเป็นปลาร้านะคะ ปลาร้าปลาส้มเนาะแม่ค้าขายดีมากเลยค่ะ ปลาร้านัวๆค่ะ นี้กอยนะคะกอยเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยกินกอยนะคะก็คือเป็นมันชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นมันนกนะคะอร่อยค่ะ คนเยอะค่ะวันพุธเนาะ มีต้นน้อยนาต้นพันธุ์ค่ะ ก็จะมีนกมีหนูขายค่ะ มีมันนะคะมันเทศเนาะ เป็นปลานะคะปลาสดๆเลยค่ะ กบ มีปลาช่อน นี่ก็ขายไข่นะคะขายไข่ขายหนังเนาะ หนังเป็นหนังวัวหนังควายค่ะ เอาไปแกงกับผักขี้เหล็กนะคะ ของกินเพียบเลยค่ะ แล้วมีเห็ด มีกล้วยไข่นะคะกล้วยไข่ ขนมถังแตกค่ะ ขนมถังแตกผัดหมี่ จะเป็นพันธุ์ พันธุ์พืชนะคะพันธุ์พืชที่เราจะไปปลูกเนาะ มีน้ำตาลมี ของใช้ในครัวเรือนค่ะ นี่ก็หนังนะคะ ทำเป็นมัดๆเนาะมัดละห้าสิบบาท เคี้ยว ตรงนี้ก็เป็นของแม่ค้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะขาย มีเห็ดโคนตั๊กแตนทอด สตอค่ะ ขายสตอขายปลาทูเนาะ อ๋อ
ว่าสิห่อข้าวต้ม
อืม เต่า เต่าขายด้วยค่ะ ปลาไหล อันนี้ขายไว้ปล่อยนะคะ อืม มีฮวกกบด้วยค่ะ ฮวก ลูกออสนะคะ มะขอนะคะ มะขอ